เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยชีวิตข่อยโอ้ยเมื่อยเด้ รถค่าพี่น้องเอ้ย เจ็บขี้ต้มแมบพุ่นน่ะ เมื่อยแต่ซุกเมื่อยแต่ดึง ดินไปดินเหนียวเนาะพี่น้องแน่ รอนะ ชีวิตของสันสภาพข่อย รถขึ้นได้แล้วรถน่ะ แต่สภาพข่อย เละตุ่มเปะ เมื่อยเด้ รีรอได้ทางกันได้ สิว่าจังใดได้ สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเปิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะพบพ้อกันคลิปนี้กับพาพี่พาน้องเดินทางมา บ้านพี่น้องเอ๋ยเนาะเข้ามาในหมู่บ้านโคกปะวายนี่แหละ มาเอาซีน ซีนคุ้ยทุกคนเลย <laughs> เอออย่าตกใจเด้อเนาะฟังชื่อเลยกันด้วยสำเนียงที่ว่าบ่สำเนียงต่างกันเนาะพี่น้อง ก็คือมื้อนี้ ใกล้สิฮอดบุญ <coughs> ห่อข้าวสากเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยอัน เอาควายมาขาตกพูดแบ่งกันเด้ หลายๆคนก็มาถ่าเอาเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังแบ่งอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังตกเป็นพูดอยู่เนาะเพิ่นเฮ็ดอันพูดห้าร้อย พูดห้าร้อยบ่รู้ว่าพูดละพันซาตอนเพิ่นไปจดนะว่าพูดห้าร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกัน จังไดเพิ่นก็แบ่งแล้วแล้วก็เอาแยกย้ายเนาะ คือแม่นายนี่ก็พูดหนึ่งเอาสองคน เอาจากนี้เมื่อแล้วก็จะไปแบ่งกันอีกพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเนาะนี่พี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ เพิ่นเฮ็ดจักพูดก็สาวนี่นะ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด เป็นเงินนะเท่าไหร่
สิบแปดค่ะ
สิบแปดพัน
มันพูดละพันน่ะสิบแปดอันนี้พูดหาร้อยได้
เอา
พูดหาร้อยอันนี้
เฮ็ดพูดหาร้อยพี่น้องเอ้ย
เออพูดหาร้อยโลด
นี่คือเพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันแล้วเนาะกำลัง ตัดเครื่องใส่อยู่ แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดแต่เช้าเติบได้เนาะ
เออแต่เช้าและแต่บ่ายโมง
โอ
ฉันโอ้ยยังบ่พึ่งดอกปาน
้ เฮ็ดตีหนึ่งพี่น้องเอ้ย ควายตัวบักใหญ่เนาะ โอ้ แต่หลายคนก็มานั่งท่า ผู้นั่งใกล้เร่งแน่เร่งว่ากองได้สิใหญ่
ซ้อมบ่
เบิ่งไปชื่อแล้วเฮาเบิ่งไปเบิ่งมาก็ไล่ตา
น้ำก็คือกันนั่นแหละ
สรุปแล้วก็จักเอาอันใด
ไปมาคือกันเบิดติ
คือกันเบิด
คือกันเบิดถอดสิ้นมาแล้วก็ติดเอาเพราะว่ากระดุมกระเดี่ยมันน่ะบ่ได้ติดติดบ่แล้ว
ชิ้นนะเท่าไรชิ้น
เดี๋ยวเขาจะว่าคันเพื่อเอาเอาตื้มนี่จะว่าได้ฮอดผู้สงโลผมจัก แต่กินน่ะโลครึ่งโลครึ่งอันชิ้นชุดนะ
เออเฉพาะชิ้นโลครึ่ง
ชิ้นชุดนะเอออืมมันได้โลครึ่งอันชิ้นชุดชิ้นขามันบัดนี้ชิ้นนั้นนั่นได้เขาเอา
ตัวนี้ ยังทันผสมเนาะ
แถมอีกเด้ บ่ได้ติดแถมใส่อีก
โอ้ย
เทิกหรือแม่
มาพี่จบมาจอทางนี้
ทึก
มาจอแถวนี้
ไว้ทึก
แถวนี้ไปพูด
จูมอยู่ทางไหนวะ
เออใช่ไปแล้วแถวนี้มัน
เป็นกินมาแล้ว
ฮะ
แต่จูมันน่ะเด้
จักแหละ
เราไปทางนั้นนี่
ไปให้หมดเลย
มีหยังกะจูบ่จัก
เอาใช่ครับ เออไปได้
เอาให้ผู้ใดผู้ใดขอคุยมันนะ
เอาแม่แล้ว
แม่ยังแม่กะล่าแม่แม่ล่าอยู่แม่
มาสวยบ่ทัน
ค่อยค่อยน้อยนึงว่ามึงเอาไปให้ยังไงเหมือนยาก ยากป่ามันน้อย
โอ้ย
น้อยมันแรงใช่ไหมรู้ว่ายากใช่ป่ะ ให้มันแพงกว่า
เมื่อยเด้
ผสมให้เขาอ่ะ ใหญ่ใครแล้วเขาสีห้องอ่ะนี่แรงประนามแพงเว้ยเขา
ใครไปเลิกดีกว่ารถคู่แล้ว
แต่นี่ที่สิบลายไปเท่านั้นแกมัน
เพื่อสิแบ่งแล้วเจ็บหลังเว้นง่ายเนาะผู้แบ่ง
บ่ใช่ก็ยากหูนะเพื่อนมันน้อยเจ้าความปั่นให้หู
หนังเพิ่นกะโลดเนาะ
ไปสิเผาว่าคุยเนาะ
แม่น
ได้หนังหลายเขาลูก ขุดหนังหลายๆ
ไว้ให้แต่งหางใครเนาะ พูดนางในลายว่าซั่น
เอาเด้อ
เฮ็ดบาดนี้ลุย
เอาเว้ยเอามาผู้ใดผู้ใดพันผู้ใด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 
นางนี่ย่านกล้อง
แม่นุ่น อ่าแม่นุ่นแม่นุ่น
บ่ได้อ่านชื่ออ่านเสียงบ่ ฮุบโลดบ่
เขาอยากนะ ใช้ลงยางนะสามพูด
เลือกพูดได้ปะข่อย
อยากผมไม่ได้ทอด
นี่พี่น้องคนเลือกพูดนี่เนาะ
หนังไม่แล้วกูจะ
พากันฮุบ
มันก็บ่เรือแล้ว
พูดหาร้อยสี่ประมาณโลครึ่งเลยเนาะ
เด้อดีแท้เด้อมันบ่ติดขาเงินบ่พอไป
เก็บมาแล้วแยกย้ายเงินบ่ต้องจ่ายว่าซั่น
ไปอร่อยกูไป
ลองหามุกเลย
ยังอันนั้นแล้วบ่เอา เออหนักกระทางมีฮุกใส่กระทางมีใส่ได้
มีทองยาง
ยางใส่เส้นเขาโอ้โหไม่เออช้องอ่ะนะ
อ้วนชมพูมาพายกันเนาะ
นี่ไปเด้อ
อ้วนชมพูมาพายกันทีเดียว
ทักแน่นอนเพราะว่าติดหนีเด้อเพราะเสานี่ว่าติดหนีเด้อ
ที่นี่ไปเด้อ
เออ
ระวังรถสิ
สาลีด้วยน่ะ
เอาไปชี้มา
โอ้ยจะนอนกระเยียบควายเลยเนาะ สาวงามเอ้ย
ใช้รถเปิดบทอนก็ได้เขาปั้นแล้วไอ้สิ้นน่ะใส่เขารถ
เออใช่เขารถครับเหรอ
เหยียบพยาเราเป็นประชาพันเมียเขา
คนเลย
ได้เลย
ยัง
เลื่อนเด้อ
ไปใช้หมดลง
ใช้ลมนะ
ไปคุณล้มไปคุณมาพี่มาพี่
นะก้องเก็บแสดงกับตาเลยพูดได้ก็ได้
แม่มันนี่แม่น้อง
เฮ้ย ใช้เงินกีบนะ เอา
แม่น้อง
หาเงินกัน
ใช้เงินกีบนะแม่มันนี่
บ่ได้ฉลาดเอากระสอบมานำเลย
จะพูดอันขอบคุณในเมืองเขานะ
สาม นั่นแหละ
เอาผมมาแล้ว
ฉลาด
บ่ดิเราให้
ลาแม่
เออถ้าทนเงิน
ของไพ่ใช่ตัวนี้ มีเจ้าของ
ยังรู้แถว
ตัวเบิดระบบ
มันเหลือบ่หรือพระเจ้ายังไม่ได้มา
ยังบ่ทันเอานี่นะมันมีคนทันเอานี่
มาเงินกันก็จะให้ห้าสิบ
เอาของเขา
มาเงินห้าสิบใบห้าสิบ
แล้วเลยเด้อ ไปนะ
ยังบ่มีส่งใส่นี่
เงินน่ะผู้เดียวบ่เก็บเจ้า
อยู่น้ำใช้เรา
เจ้ากองมีบ่ถงนะเอาให้แล้ว
มันน้อยถงเนาะ
เอาเงินเราบ่
สอบก็บ่ได้แล้วก็ใส่ถุงยางเขาเลยมันพูดไปพูดมาเด้
เออ ให้ห้องคนแล้วหาถุงยาง
ได้มาเถอะ
ฮะ หาดูทางในน่ะ
หวานอยู่บ่บักหอมนะ
ให้ผู้ได้ทักเครื่องกันห่อยได้ลาย
บ่สาวจะหวานอยู่บ่บักหอม
บ้านกับมันเบิดแล้ว
นี่
มันแม่แม่นั่นได้สิ
ใช่ประจันนะ จักได้ยังพันในเวว่ามีก็สิซื้อนี่เลยคัน
เอากันแม่มันเก็เอากันคันพายพวกเข้าไปมันคือเสือยักอยู่
นั่นแหละหาคันมีนี่เขาก็สิซื้อนี้เอาคันแว
ชุดคันพายบ่มือเห็นอยู่
ผู้ผู้นั่นหิวต่อมาหลังหมู่ <laughs> ก็ของเนาะ
ให้สวดแล้วซีเมื่อปิ้งเด้อ ลาบเด้อ
เจ้าน่ะเอาจะพูดแล้ว
ก็ได้สองนี่
ฮะ
ยังอีกสองพูด
โอ้โหเราใส่กระสอบผู้พี่น้องเอ้ย
คน สี่คนนี่ได้สอง
เออ
น้ำนี่ก็ทางไผจ้ะ
เออนี่ได้ก็พอดีแล้วสิ ได้ไม่เท่า
ขาว
เด้ไม่เท่ากันนี่หรอวะ
บอกไหนว่า
เนี่ยมันเอาว่าพูดอะไรก็ได้ยังพูดเลยนี่อะไร เนี่ย
เพิ่นเฮ็ด กล้วยตัวหนึง
เอาเนี่ยนะกระบุงกระตาเนี่ย
สิบ สิบแปดพันเนาะสิบแปดพันบาทไปยังไง
ท่านจะมีภัยต่ออะไร
เพิ่นติดเอาข้างในเลย
ยังเก็บไว้ซื้อ
ฉีดมันน่ะซ้ำกัน
ตัวนั้นยัง
เอารถเจ้าอยู่ได้ตัวนั้นเอารถ
ตัว
นี้คือการเก็บนี่
ยัง
เอารถตัวนี้ก็ได้เอาตัวไหนก็ได้น้องกีตาร์ก็ได้น้อง
ชิ้นแดงเนาะชิ้นเหลวจะเป็น
เอาเพิ่นบ่ได้นั่นเนาะเพิ่นกะเอารถว่ามันก็บ่คือเผาแล้ว
ว่าสิ้นมันบ่ได้เผาเนาะมันก็แบบชิ้นได้ชิ้น
เอาลุงเลย
บ่ได้ชิ้น
ได้
ชื่อท่ามึงมึงบอกเงินให้กูไปบ่
เฮาให้น้ำเพิ่น
กวนหน่อยกวนมาแม่ลมหน่อยกูสิลืม
เฮาจ่ายน้ำเพิ่นแล้ว
แม่นี่มาแล้วก็
กวนเด้อ
นี่ไปดูชาวบ้านใช่ไหม
เออได้สิน้อย
อยู่บ่แม่เงินยังให้
เอาสิ้นเลย
ป้าพี่น้องเมื่อป้าบัดนี้ป้าพี่น้องมาฮอดแล้วบัดนี้ มาแบ่งกันสองคนห้าร้อย ห้าร้อยบาท มาแบ่งคนละสองร้อยห้าสิบเพิ่นว่าว่าสิบแปดพันก็คือสามสิบเจ็ดพูดบ่เนาะฮะ
อยากได้ละ
เอ้าเท่าไรวะราคาเท่าไรวะสิบแปดพันวะเฮ็ดจักพูดสามสิบเจ็ดพูดวะเอา สามสิบหกเหรอวะ
เฮ็ดเป็นรวมพูดนึง
หรือว่าเฮาไล่แบบนั่นบ่วะเฮาไล่ตกบ่ หรือเราว่าผิดบ่เราตอบเฮาผิดบ่
ตับมันก็น้อยเนาะ ไป ตัวบ่ใหญ่ก็ได้วะ
ค่อยทักหน่อยนะยังเฮ็ดสิบแปดได้เนาะ
ตัวน้อย
ชิ้นมันน่ะโลครึ่ง อืมชิ้นมันอยากแล้วเพราะว่าเพิ่นกะเอาโลดเนาะมันบ่คืองัวงัวละเผา
โกโก้โก้ท้อง
เดี๋ยวก็แบบแซ่บได้แบบให้ดับควาย เอาเรื่องของข้าวแล้วถอกชื่อ
ไปจักความเลือกกันเนาะเมื่อเพิ่นกับนั่นแล้วแหละ ลายตาแม่นี่มันน่ะ หางเพิ่งแห้งหน่อย นี่
น้อยเนาะ โอ้ยสิ้นบ่งามเนาะ
เป็นอะไร เฉพาะซีดนี่เด้เนาะ เพิ่นว่าโลครึ่งเพิ่นว่าเอานะ ตอนงามตอนขี้ไล่
ยามันแบบยามัน พี่น้องนะเออ
เอาสิ้นงัวกินนี่กับลายอยู่เลย
ทำให้ได้เป็นอาหาร
หาบ่ได้เห็นนั่นคอยนั่งไปแบ่ง กับลุงใหม่
ทำลูกทำกันในนี้
เอาอันนั้นผัดพันหนึ่งเนาะ สามโล อันนี้
ทำกันนะ
เนี่ยมันก็คุ้ยนะมันก็สิแก้กว่านะ
โอ้ยเหนียวไงเราล่ะ
อันนี้แบบคุ้ยเทิกน้อยว่าสิ้นมันก็ยังขาว
เสมิด
มีดเด้มาไผ่
มาไทย มาไทยเร็วๆมามามา
ลูกเอ้ยเจ้าประเมื่อยว่าไปตลาดนะบ่ลูกบ่
ลืมเลยลืมให้เบิ่งฮุบก่อนให้เด้เปิดแบ่งครึ่งกะผู้หนึ่งก็ได้ซ้ำนี้เนาะ
ได้เด้อสิ
สองร้อยห้าสิบ ลายอยู่พอกินเดียวพี่น้องแถมกระดูกบักใหญ่หนึ่งนี่ไปเสียเอามาต้ม นี่เลยค่อยๆใช้ธงเลย เมื่อหาเห็ดกินก่อนบัดนี้ช่วยเลย
ต้มมือกระดูกนะ ต้มให้เผาน้ำสดก่อน ต้มมาให้มันมาเล่นแหละ